สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอด่านอีกแล้วครับ จุดตรวจอะไรอีกไม่ทราบอีกแล้ว สุวรรณภูมินะฮะ จุดตรวจ สวัสดีครับท่านผู้หมวดครับเป็นจุดตรวจอะไรครับท่าน
เชิญเลยเชิญเชิญบนเลยครับ
จุดตรวจยังไงบ้านนี่เนาะ
เชิญเลยครับเชิญพนักงานตำรวจครับพนักงานตำรวจนะครับ
ฮะ พนักงานตำรวจบ่ ท่านผู้หมวด นะ ร้อยตำรวจตรี อ่ะ ขอแวะสังเกตการณ์จักหน้อยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นจุดตรวจอะไร จุดอะไรเนาะสภ.สุวรรณภูมิพะนะ เป็นถนนทิศทางที่จะมุ่งหน้าไปจังหวัดยโสธรนะฮะ ขอฝากคนละหนึ่งแชร์นะสภ.สุวรรณภูมิจุดตรวจ อย่าบอกนะว่าตรวจฉี่ตรวจเยี่ยวด้วย ฮะ เดี๋ยวเรามาดูระเบียบก่อนว่า ระเบียบคำสั่งของท่านผบ.ตร.ท่านดำรงศักดิ์ท่านบอกว่าไง การตั้งจุดตรวจป้ายก่อนเข้าด่าน ระยะ150 เมตร มีไหมนะหยุดตรวจ พันตำรวจเอกประวิตรโทรหา นามสกุลโทรหาโทรหาได้ตลอดเวลา <coughs> ขออภัยผกก.สุวรรณภูมิ 081-871-4919 พันตำรวจโทณัฐชัย ผาตากแดด โอ้นามสกุลคือ มวลแต่นอพอเอาไอ้ผาตากแดดพะนะ รองผกก.ปสภ.สุวรรณภูมินิสัยปราบปราม พันตำรวจตรีหนึ่งตะวัน อุปชิตนะสวปสภ.สุวรรณภูมิ เนี่ย ตำรวจนายนู้นไปดูรถผม นะ ท่านผู้กอง ไปถ่ายรถผมเดี๋ยวนะไอ้ไม่ใช่ท่านผู้หมวดแก้ไข เนี่ยดูก่อนดูป้ายก่อน มียังป๋ามียังเพื่อนยังเพื่อนยัง ไม่รู้ว่ารถคันนี้ โดนเรียกอะไรจอดอะไร เนี่ย ถ่ายรูปรถผมนะท่านผู้หมวดนะ จุดตรวจสภ.สุวรรณภูมิไม่รู้ตรวจอะไรเดี๋ยวไปดู หากพบเจ้าหน้าที่ทุจริตหรือประพฤติมิชอบแจ้ง พลตำรวจตรีกิติศักดิ์จำรัดประเสริฐผบก.พจว.101อันนี้เป็นเขต101 ไม่รู้ว่าเป็นจุดอะไร ป้ายประมาณนี้ นี่ครับสวัสดีครับคุณตำรวจครับ จุดตรวจยังนอกบัดนี้เนาะ อันนี้ป้าย66อยู่นะ จุดตรวจยังครับเนี่ย ท่านในดาบจุดตรวจยังครับเนี่ย
300 เมตรนะครับ
บ่อ๋อ300 เว้นเนาะ101โอ้เป็นน้ำมนต์ได้ปะ จุดตรวจยังนอกไปเนาะ สวัสดีครับท่าน ขอร่วมสังเกตการณ์หน่อยนะครับท่าน สวัสดีครับมีเป็นจุดตรวจอะไรครับท่านไม่ทราบครับ
เราถามหัวหน้าอาจารย์เลยครับ
ท่านสารวัตร ท่าน อ๋อท่าน เดี๋ยวดูก่อนสังเกตการณ์ครับ เดี๋ยวนะฮะ อันนี้เขาโดนอะไรครับ ผู้หมวดครับ
น่าจะเป็นช่วงปรับ
อ๋อภาษี สวัสดีครับท่านสารวัตรครับ
ครับผม
ท่านรองครับ
พนักงานสอบสวนครับ
กับพนักงานสอบสวนนะครับเป็นมาขอสอบถามนะครับ
ครับผม
ว่าจุดนี้เป็นจุดอะไรครับท่าน
จุด ตั้งจุดตรวจครับ
จุดตรวจมีเหตุอะไรครับ
ปกติก็ตั้งขออนุญาตผู้การตั้ง
อ๋อท่านผู้การตั้ง
ครับผม ครับ
เป็นจุดสกัดหรือว่ากวดขันวินัยจรหรือว่ากวดอะไรครับ
วิ กวดขันวินัยการจราจร
การจราจรเนาะอ๋อแล้วตรงบริเวณจุดนี้มันมีสถิติได้เกิดอุบัติเหตุอะไรบ้างเปล่าครับท่าน
ทุกวันเลย
ทุกวันเลย
ผมก็เวรเนี่ยถ้าเวร ก็เวร พนักงานสอบสวนเวรนะ
ครับ
วันหนึ่งแค่8 ชั่วโมงบางครั้งนี่4 เคส
หลักๆเป็นเหตุอะไรครับท่านหลักๆเนี่ย
ก็ ขับรถบางครั้งเนี่ยเมา
เมา
บ้าง
ครับครับ
ขับรถเมาบ้างบางครั้งหนีด่าน
หนีด่าน
ก็มีแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ ขับรถ ไม่มีวินัยการจราจรคือไม่สวมหมวกกันน็อก
ครับ
แน่นอนที่สุด
ถ้ากรณีอย่างสมมติว่าเป็นพรบจราจรเนี่ยไม่สวมหมวกกันน็อกเนี่ยอย่างจุดตรวจของท่านเนี่ยแล้วมีการว่ากล่าวตักเตือนไหมครับคดีอย่างไม่ร้ายแรงอะไร
ว่ากล่าวตักเตือนว่ากล่าวตักเตือนก่อนว่ากล่าวตักเตือนก่อนมีการประชาสัมพันธ์ก่อนทุกครั้งก่อนที่จะตั้งจุดตรวจ
ครับท่านครับ
ครับผม
แล้วอย่างเงี้ยเป็นคนชาวบ้านเนี่ยอย่างชาวบ้านอย่างอยู่ในเขตพื้นที่เนี่ยผ่านไปผ่านมาเนี่ยอาจจะเจอความผิดเล็กๆน้อยๆเนี่ย
ชาวบ้าน เข้าใจ ก็ร่วมมือกันบางครั้งก็เตือน
อารมณ์มันหลดบางครั้งเขาก็เตือน
เว้นจากว่าถ้าเราเตือนแล้วเขายังทำอีก
ครับ ครับ
ที่มีการตั้งจุดตรวจตรงนี้นะครับแต่ก่อนมันจะมีจุดกลับรถ
ครับ ครับ
ตรงเนี้ย จุดกลับรถก่อนถึงมันจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยมาก
มีบ่อยมากครับครับ
เพราะว่ารถใช้ความเร็วเยอะ
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นการเบรกรถ ลดอุบัติเหตุไปได้เยอะเลย ช่วงเทศกาลเนี่ยมันจะมีรถใช้ ถนน
อันนี้ท่านผู้กองประเสริฐเนาะครับ
ครับ ถนนแถวนี้มันจะมีรถเยอะครับอุบัติเหตุมันจะเกิดเยอะจุดกลับรถนี่ครับ
ครับ ครับ
คือ เส้นตรง
ครับ
แล้วก็ชาวบ้านเขาจะขี่รถย้อนสอนแต่ละจุดกลับรถเนี่ยเยอะมาก
ครับ
เราก็เลยมากวดขันวินัยจราจรเพื่อลด สถิติการเกิดอุบัติเหตุลด การสภาพพื้นที่จราจร
ครับ อืมครับ
จุดตรวจนี้ก็ขออนุญาตจากผู้การ
อยากผู้การถูกต้อง
ครับ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับ
ครับ ครับท่านครับ แล้วเราเลยรวบรวมสถิติว่ามันเกิดอุบัติเหตุบ่อยแล้วถึงได้ออกมา
มีเพราะว่าเขามี
มีครับ
มีลงในอ๋อประกาศทางหลวง
ทางหลวงก็ประสานทางหลวง ประสานทางหลวงด้วย เกิดเหตุบ่อยเพราะว่า
อืมครับ ครับ
ช่วงนี้มันรถเร็วขับรถเร็วบ้าง
ลงมาเร็ว
ขับรถเร็วบ้าง
แล้วอย่างนี้ท่านสอบถามหน่อยว่ามีการปรับตรงนี้เลยไหมครับท่านถ้าสมมติว่าเราเกิดพบเห็นการกระทำความผิด
ก็คือพนักงานสอบสวนผมเป็นพนักงานสอบสวนนะ
ครับท่านครับ
มีอำนาจปรับอยู่แล้ว
ครับ
ก็อำนวยความสะดวกเขาว่าเขามา
อำนวยความสะดวก
เว้นจากเขาต้องการที่จะไปปรับออกใบสั่งให้เขาได้
อืมครับไปเสียตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
ทางไปรษณีย์ก็ได้ที่ไหนก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องชำระที่นี่แต่ว่าถ้าเขาต้องการความสะดวกก็ชำระที่นี่ผมก็ปรับเองมีอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมาย
อ่า อืม ครับ ครับท่านครับแล้วตรงจุดนี้มีการตรวจฉี่ไหมท่านมีไหม
ไม่ได้ตรวจ
ไม่ได้ตรวจใช่ไหม
ไม่ได้ตรวจเพื่อกวดขันวินัยการจราจร
เราจะเน้นเฉพาะ กวดขันวินัยจราจร
แล้วก็ ถ้าสมมติว่ามีเหตุต้องสงสัยก็ประสานมาก็มีการตรวจค้นแต่ว่าตรวจฉี่ไม่ตรวจ
ครับ ครับอืม
เว้นจากว่ามีเหตุเคสนี้เคสนี้ต้องประสานสืบสวนเข้ามาร่วมบูรณาการเข้าไป
อืม ก็คือ
แต่ว่าโดยปกติคือกวดขันวินัยการจราจรอย่างเดียว
วินัยจราจรอย่างเดียว
ครับ
อืมครับแล้วอย่างอื่นไม่มีฉี่ตรวจฉี่ตรวจอะไรไม่มี
ตรวจฉี่ไม่ได้ตรวจ
ไม่ได้ตรวจก็เน้นเรื่องพรบจราจรพรบขนส่ง
ครับครับครับ
แล้วแต่ละวันหรือว่าตอนช่วงที่ท่านออกมาตรวจเนี่ย มีพบกระทำความผิดมากไหมแล้วมีการลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานหรือว่ารวบรวมสถิติมีไหมฮะท่านมีไหม
มี ตามนี้เพราะว่า
อืม
ตรงนี้ก็มีใบสั่งที่ชำระค่าใบเสร็จ
ครับครับ
เอาคอมมาตั้งเลยชำระส่วนออนไลน์ได้เลย
ครับ ตรวจสอบได้เลย
เราไม่ได้เขียนไปด้วยมือด้วย ไม่เขียนด้วยมือต้องคอมอย่างเดียว
ใช้คอม ตามกฎหมายใหม่
ตามกฎหมายใหม่เลย
ใช้ระบบ PDM
ใช่ใช่
คือคล้ายว่าลิงก์ถึงกันหมดเลย
ลิงก์กันหมดเลยตรวจสอบได้นายตรวจสอบได้ทุกอย่าง
หมายความว่าโปร่งใสตรวจสอบได้
โปร่งใสตรวจสอบได้
ในฐานะผมภาคประชาชนเดินทางมาพบเห็นอย่างเงี้ยสามารถสอบถามหรือว่าสงสัยข้อมูลอะไร
ครับผมครับครับครับผม ไม่แล้ว
ผมสามารถสอบถามได้เลย
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะท่านแต่บางที่เนี่ยที่ผมผ่านไปพบเห็นเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะออกอาการคือลักษณะเมื่อประชาชนลงมาสอบถามนี่ลักษณะจะออกอาการหงุดหงิดไม่พอใจท่านนะ
ใช่ใช่
ที่เคยมาหลายๆที่นะ
แต่
แต
ตรงนี้สุวรรณภูมิโปร่งใส
่ท่านเนี่ยผมขอชื่นชมนะ
ครับ
โดยส่วนตัวนะครับนะ
ครับ
เพราะว่าเนี่ยอย่างผมเดินทางผ่านมาเนี่ยผมสงสัยผมเห็นว่าเอ๊ะมันมีจุดตรวจสุดสกัดอะไรตามคำสั่งท่านผบ.ตร.ว่าการตั้งจุดตรวจจุดสกัดต้องมี1 2 3อะไรบ้างอะไรประมาณนี้ผมสงสัยไงท่านว่า
เราก็ ตั้งช่วงระยะที่มีปัญหาแล้วก็กดขันวันหนึ่งอาจจะเว้นวันหรือว่า เคลื่อนย้ายตามจุดที่มีอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
ก็คือจุดที่ตั้งเนี่ยจะขออนุญาตผู้การไปทุกจุดแล้วครับ
ครับ ครับ
ก็จะเวียนตั้งกันในจุดที่มันมีอุบัติเหตุบ่อยนี่แหละครับ
ครับ
เพราะว่าก่อนจะขอไปก็จะดูว่ามีสถิติเส้นไหนมันเกิดอุบัติเหตุบ่อยก็จะไปตั้ง
ครับ
จุดนั้น
อืมครับ อ๋อแล้วในเขตของสุวรรณภูมินี่มันเป็นเขตต่อเนื่องกับเขตตรงไหนบ้างครับท่าน
ที่ตอนนี้สุรินท
สุรินทร์
ร์ยโสเอ้ยสุรินทร์กับไอ้ทาง
อืม ครับ
สุรินทร์คือท่าตูมนะ
แล้ว
รอย
ครับแล้วมันมีคำถามมาผ่านเพจของพวกผมนะจากพ่อพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดเนี่ยผมอยากจะทราบว่าในเขตท้องที่ของท่านเนี่ยยาเสพติดนี่เยอะไหมท่านมีเยอะไหม
ต่อ มันก็มีเยอะ
มีการตรวจสอบปราบปรามมีอะไรบ้างไหม
ส่วนใหญ่คือผู้ มีฮะมีสถิติ
ฮะ สถิติไหมฮะ
ตรวจสอบคืองานสืบ
งานสืบ
ที่เขามีอยู่แล้ว
แต่ว่าหน้าที่ของท่านโดยตรงตรงนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่หน้าที่โดยตรงในการปราบปรามยาเสพติดส่วนหนึ่ง
ที่ ไม่ใช่โดยตรงใช่ไหม อ๋อแต่ของท่านนี่เป็น
ตำรวจทุกคนก็มีหน้าที่ในการสืบสวนจับกุมแหละแต่ว่าเขาจะแบ่งสายงานอยู่
เข้าใจครับท่าน ครับของท่านนี่จะมาทางด้านการจราจรเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องปลอดภัยผู้ที่ใช้รถใช้ถนน และอย่างเส้นนี้เนี่ยถ้ามีการ กำหนดความเร็วนี่อยู่ประมาณที่เท่าไหร่ครับ
ถ้านอกเขตก็90 ครับ
90 อ๋อครับสถิติที่ท่านว่าเนี่ย ที่ว่าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันหลักๆเนี่ยเส้นเนี้ยมันมีอยู่ประมาณสักกี่จุดพอตอบได้ไหมครับท่าน
มัน
ที่ว่าเคยมีการตรวจสอบสำรวจมีการร้องเรียนมาอย่างเงี้ย
คือก่อนจะถึงฤดูกาล
ก่อนถึงลูกการ
รถสงกรานต์ คือ
อืม
ถ้าผมบอกมันจะจุดเสี่ยงแถวนี้มันจะเป็นบริเวณจุดเสี่ยงครับ
ครับ
สถิติการเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
ก็ มีบ่อย
ครับ
เลยนะครับผมมีบ่อยเพราะมันจะเป็นคือลักษณะที่มันจะเป็นจุดกลับรถระหว่างหมู่บ้านครับ
อืมครับ
แล้วชาวบ้านเขาไม่เคารพกฎวินัยจราจร
อืม
เขาก็จะขี่รถ ย้อนสอนบ้างหรือว่าขี่รถย้อนสอนยาวมาหรือว่าขี่รถ
ครับ
แบบไม่เคารพกฎจราจรแล้วมันทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครับ
อืมครับ
เพราะว่าหนึ่งรถมันเยอะสองมันใช้ความเร็วสูงครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ มันจะเป็นเส้นนี้ครับจาก
ครับผม
ตั้งแต่สามแยกทางหลวงจนถึงหน้าขนส่งเลยครับเส้นนี้จะเกิดอุบัติเหตุบ่อย
อืม
นี่ตรงนี้ตรงหน้าปทเนี่ยผม
ครับท่านครับ
ครับ
ครับท่านครับ
บอกเลยจุด
นี่ครับ
ครับครับเดี๋ยวดู
นี้บ่อยที่สุด
ครับนี่ครับ
ตรงบ้านเนี่ย
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับท่าน
ตรงนี้บ่อยที่สุดเลยผมบอก เนี่ย
อ๋อ
ห่างไปประมาณสัก500 เมตรเนี่ยตรงนี้บ่อยที่สุดเลย
ครับครับ อืมครับท่านครับ
เกือบทุกวัน
อืมกับทุกวัน
ก็มีแต่ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นเพราะว่าเขารู้สึกว่ามีการ
เขาเปลี่ยนจุดจอดรถเปลี่ยนจุดจอดรถ
ย้ายจุดในการยูเทิร์น
ครับ ครับ
ทางหลวงเพราะว่าพวกผมก็ประสานกับ อุบัติเหตุบ่อยก็ประสานกับทางหลวงว่าตรงเนี้ยอุบัติเหตุบ่อยเขาก็เลยมีการ เปลี่ยนช่องในการยูเทิร์นใหม่
ครับก็คือว่าปิดตรงจุดนี้ปิดใหม่หมดเลยครับใช่ผมผ่านมาผมสังเกตอยู่
ตอนนี้ทำใหม่คุณเดชอยู่ มีการใหม่ทำใหม่ เห็นอยู่
ครับท่านครับ
จะไปไหนต่อ
ก็ผมจะไป เดี๋ยวหลังการถ่ายทำค่อยบอกอีก ครับท่าน
ไม่เป็นไรตรวจสอบได้ครับ
พอ ดีก็มาเห็นก็คือเอ้ยมันเป็นจุดอะไรนะอะไรประมาณนี้ก็เลยลงมาดูก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพื่อป้องกันเหตุอย่างว่ามีพี่น้องประชาชนก็ร้องเรียนมาก็ให้ความดูแลปลอดภัยกับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนเป็นสิ่งที่ดีครับท่านนะยังไงก็ขอชื่นชมนะ
มีเวลาด้วย
ครับ
แบบว่าถ้าไม่มีการตรวจฉี่ตรวจอะไรบางทีไปบางทีเนี่ย
ไม่ก็
เรียกรถคือ
ตรวจฉี่ไม่ได้ตรวจ
ครับ ไม่ได้ตรวจนะท่านเนาะ
ไม่
มัน
แต่เน้น
จะต้องมีเจ้าหน้าที่
มีเจ้าที่ส่วนหนึ่ง
อืม
ของที่งาน ของปปสเขา รับผิดชอบ
ใช่ครับเพราะว่ามันเคสแบบนี้มันมีพี่น้องประชาชนร้องเรียนมาเยอะมากแล้วมีการตรวจฉี่ตรวจอะไรข้างถนน
แต่ต้อง
แล้วไม่ได้ดำเนินการตามที่ว่ากฎหมาย
ตามกฎหมาย
กำหนดนะบางทีผมคือมีพี่น้องเขาแจ้งมาเนี่ยพอตรวจฉี่เจอปุ๊บเนี่ยมีการเรียกรับนะท่านนะมีการที่ว่าไม่โปร่งใสพูดง่ายๆ
ไม่มีครับไม่มีไม่มีครับไม่มี
อันนี้ผมไม่ได้กล่าวหาพวกท่านนะที่ว่าด่านท่านไม่มีนะท่านนะ
ไม่มี
ครับท่านนะที่มีพี่น้องประชาชนเขาร้องมาแล้วก็ฝากถามมา ท่านต้องเข้าใจนะบางทีเนี่ยมีพี่น้องประชาชนเขาผู้ที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยผ่านมาเห็นพบด่านอย่างเงี้ยเขาก็ไม่กล้าถามใช่ไหมพวกผมเนี่ยในนามถือเป็นสื่อถือว่าเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน
เป็นสื่อ ได้ คือเราโปร่งใสอยู่แล้วในการตรวจสอบจากทุกภาคส่วน
ครับ ในการขอสอบถาม
ของประชาชนของแพทย์
ในการปฏิบัติหน้าที่แบบโปร่งใส
พื้นฐาน
แต่ถ้าท่านทำถูกต้องทำดีทำโปร่งใสประชาชนพร้อมที่จะให้สนับสนุนแล้วก็
เราก็ไม่กลัวเพราะว่าเราทำถูกต้อง
ยินดีครับ
ยินดีครับ
นั่นนะครับนะก็สนับสนุน
พอดี เที่ยง
ครับท่านครับ
ขออนุญาตจะไปทานข้าวอยู่
ครับโอเคครับท่าน
ครับ
ไม่สบายผมไม่สบาย
ขอบคุณครับที่ให้ข้อมูล
ป่วย
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับท่าน ขอบคุณทุกท่านทุกนายครับที่บัตรตรงนี้ขอบคุณครับที่ให้ข้อมูลครับ
ริ่มเลือดเหมือนกัน
ยินดีครับยินดี
ครับขอบคุณครับก็ขอให้ท่านก็ทำดีๆอย่างนี้ตลอดไปท่านนะเพื่อความสงบสุขของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะ
ไทรอยด์สมอง เส้นเลือดตี บก็เลยพูดไม่ชัดเท่าไหร่ผมเนี่ย
ครับท่านครับ
รักษาตัวอยู่กินยาทุกวันวันนี้ทุกวันก็เลย
ครับครับครับ ครับผมครับท่านขอบคุณครับท่านครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมก็ต้องเดินทางต่อนะ
รถคันไหนอ่ะ คันนี้เหรอ
ก็ตามที่ท่านให้ข้อมูลใช่ครับท่าน ครับ ดูละทางปลายทางก็สุดเขตประเทศไทยนะท่าน
ไปเลยไปเลยตรวจสอบแล้วดีแล้ว
ครับขอบคุณครับท่านครับไปแล้วครับพี่ ก็ตามที่ท่านให้ข้อมูลนะฮะคุณผู้ชมครับก็เป็นการเก็บด่านเป็นที่เรียบร้อยผมก็จะเดินทางต่อนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับเป็นเขตท้องที่สภ.สุวรรณภูมินะจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ